สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาพบกับคลิปดีๆ จากศูนย์บริการคนตาบอดแห่งชาติ สาขาภาคกลางตอนบนจังหวัดสิงห์บุรีอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางศูนย์ก็จะมาทำคลิปในการนำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะก็ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางศูนย์ก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นที่คุ้นเคยของสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในสาขาภาคกลางตอนบนนะคะ ขอเชิญพบกับคุณธีรชาติสิงห์มนัสนะคะ หรือครูก๊อกของพวกเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะครูก๊อก
สวัสดีครับผอ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอ เราไม่เจอกันนานเท่าไหร่ละคะ พูดถึง
โอ้โหนานมากครับ
ค่ะ ครูก๊อกนี่นะคะ เคยมาสอนการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตให้ทางศูนย์มาหลายรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในสาขาภาคกลางตอนบนก็เป็นจำนวนมากใช่ไหมคะครู
ครับผม
มีการติดต่อสื่อสารกันบ้างไหมคะ ระหว่างครูกับลูกศิษย์อย่างนี้นะคะ
ก็มีอยู่ครับ
ก็พวกเราฟังเสียงแล้วนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกัน วันนี้นะคะครูก็เราจะมาพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชัน Zoom นะคะครู หรือว่าแอป Zoom สั้นๆกันนะคะครู
อื ม ครับผมแอป Zoom ครับ
อ่าทีนี้ว่าสมาชิกก็คงอยากจะรู้ว่าค่ะว่าแอป Zoom มันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
แอปพลิเคชัน Zoom ก็คืออ่าแอปพลิเคชันในการประชุมออนไลน์ครับ
ค่ะ
แอปตัวนี้เขามีความสามารถรอบตัวมากเลยนะครับผอแหวน
ค่ะ
เอาภาพจากของเราคอมพิวเตอร์ของเราโทรศัพท์ของเราเอาให้คนอื่นที่อยู่ในห้องประชุมได้เห็นพร้อมๆกันหมดได้
ค่ะ ค่ะ
เอาเสียงออกให้คนอื่นได้ยินก็ได้
อืมค่ะ
อืมแล้วก็ถ้าเป็นคนตาดีเขาก็จะเปลี่ยนสี background ก็ได้เปลี่ยนรูป background ก็ได้
อืม ค่ะ
อ่าเรานั่งอยู่ในห้องประชุมแต่เราเปลี่ยนรูปข้างหลังให้กลายเป็นหอไอเฟลได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
อืมอันนี้ของเล่นของตาดีเขาอะนะครับ ส่วนตาบอดเราก็สามารถที่จะยกมือเพื่อจะขอไมค์หรือเอ่อเขาเรียกว่าโหวตได้แชทพิมพ์คุยกันในห้องประชุมก็ได้
ค่ะ
ไม่รบกวนคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้งพิมพ์หาบุคคล ได้ทั้งพิมพ์ทีเดียวร้อยคนในห้องเห็นหมดเลยก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม เป็นแอปพลิเคชันที่พรีเมียมมากครับแอปพลิเคชันตัวนี้
ค่ะ ทีนี้ว่าแอปเนี้ยเราจะ อยากจะใช้แล้ว อ่า เพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
เอ่อ ครูคงทราบข่าวนะคะว่า ในเดือนหน้าเนี่ยทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะจัดประชุมใหญ่เลยระดับชาติ ก็คือการประชุมสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติ
ครับ
เขาจะต้องจัดออนไลน์ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะครูในการจัดประชุมออนไลน์ใช่ไหมคะเนาะ
เป็นครั้งแรกใช่ครับ อืม
ทีนี้ว่าเราจะเริ่มใช้ยังไงบ้างคะครู
ครับเราต้องเตรียมตัวก่อนถ้างั้น
ใน ค่ะ
การเตรียมตัวในที่จะใช้แอป Zoom นี่ไม่ใช่แบบอาบน้ำปะแป้งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวของแอปพลิเคชันนี้ก็คือ หนึ่ง เราต้องมีอีเมล
อีเมลเหรอคะ
อีเมล อีเมล อืม อีเมลฮะ
อืมอีเมลนะ
E มาจากอิเล็กทรอนิกส์ Mail ก็คือจดหมายนะครับ อีเมลก็คือจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
มีหลายค่ายเลยนะครับผอ.แหวน
อ๋อ ค่าย ดี แทค True Move เอ ไอ เอส อะไรงี้ไหมคะ
ครับ อันนั้นคือค่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์ครับ อ่า
อ๋อ ๆ ค่ะ
แต่เขาคล้ายๆกันนะ นี่ครับ
อ๋อ
อ่า ผู้ให้บริการอีเมลก็จะมีเช่น อ่า Google Mail นะครับ หรือเราจะได้ยินว่า Gmail นะครับ
อื
G มาจาก Google นะครับ
ม
เขาย่อว่า Gmail หรือ Hotmail ของ Microsoft
อืม
Microsoft เนี่ยมีสองตระกูล มี Hotmail กับ อ่า Outlook
อืม
อ่า Microsoft มีสองตระกูล แล้วก็จะไปพวก อ่า Yahoo นะครับ ก็จะมี Yahoo Mail ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็มีแท็บ Mail ด้วย ซึ่งผอ.ใช้อยู่
ค่ะ
ครับ ซึ่งเนี่ยแหละ นี่คืออีเมลนะครับ จะเป็นสกุลไหนก็แล้วแต่ แต่ขอให้เราต้องมี
อีเมล
อีเมล ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์สื่อสารของเรา
อ้อ นึกว่าอุปกรณ์ในครัวที่เราเคยทำคลิปกัน
อย่างอย่างอย่างอันนั้นเดี๋ยว
อ้อ ๆ ๆ ไม่ใช่นะคะ
ครับ เดี๋ยวเอานั้นเป็นแค่คลิปต่อไป
อา ค่ะ ๆ ๆ
ครับ เป็นอุปกรณ์สื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น Android ระบบ Android หรือ ระบบ iOS ครับ หรือเป็น Windows เป็น Apple เอ่อ Apple ตัวอื่น
อืม
Apple จริงๆมีสองระบบนะ
อืม
ครับ มีทั้งที่เป็นโน้ตบุ๊กของ Apple ครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สื่อสาร ดูเหมือนจะงงใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เราเอาแค่เราเอาแค่ตัวที่เป็น iOS ก่อนแล้วกัน iOS ก็พวก iPhone พวกนี้ครับ เป็น iOS ล้วนๆเลย
อืม และ Android ล่ะคะ
Android Android จะเป็นระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือเช่นพวก Samsung Oppo อะไรพวกนั้นครับ
อ๋อใช่
ที่ไม่ใช่ iPhone
อืม ค่ะ อะ
ครับ
ทีนี้ว่าพอเรารู้ไม่ว่าจะเป็นต้องมีอีเมล แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์แล้ว ต่อไปทำยังไงต่อดีคะครู
ครับผม ดาวน์โหลด อ่า ต่อไปเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในเครื่องเราก่อน
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดยังไงไว้ในเครื่องของเรานะคะ
ยัง ดาวน์โหลดอย่างไรมาไว้ในเครื่องของเรา
อา ค่ะ
ในที่นี้เราจะพูดถึง
iPhone
iOS เนอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ศูนย์มี
ครับ
iPhone ที่ถืออยู่นะคะ
อ่าที่ศูนย์มี iPhone สมาชิกท่านอื่นถ้ามี Android ก็คือการโหลดของ Android ก็คือไปที่
Play Store
Play Store ครับ
ใช่ค่ะ
Play Store ของ Apple ไปที่
App Store
App Store อ่างั้นเราไปที่ App Store กันเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ข้อความไม่ซาฟารีโทรศัพท์รายการหน้าที่หนึ่งจากสองการตั้งค่า Wallet บ้าน สุขภาพ ทีวี พอดแคสต์ App Store มีแปดรายการที่
นี่
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปที่
ครับพอ
ตกลง
App Store แล้ว
เราเข้ามาใน App Store ปุ๊บ
ความแม่นยำของตำแหน่งที่ตั้ง
ค่ะ
นะครับ ของของเครื่องคนอื่น ถ้าปัดมาแล้วหน้าจอไม่เหมือนของผอ.แหวนไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ให้หา App Store ให้เจอนะครับ App Store พอเราหาเจอปุ๊บเราไปที่ค้นหา เราจะไปค้นหาได้ยังไงหน้าจอมันแบ่งเป็นส่วนเยอะไปหมดเลย
ตกลงปุ่ม แอปอาร์เคดหนึ่งรายการ ปุ่มทับเลือกอยู่
ทีนี้แตะที่ขอบล่างขวาครับแล้วก็ไถขึ้นมา
เลือกอยู่ค้นหาปุ่มทับห้าจากห้า
ค้นหาใช่ครับ เคาะเลย
เกตหนึ่งรายการแอป ปุ่มทับสักเลือกอยู่ ค้นหา ปุ่มทับเลือกอยู่ค้นหา
อ่า
ปุ่มทับห้าจากห้า
พอเขาบอกว่าเลือกอยู่ค้นหาปุ๊บ เราขึ้นมาที่บนซ้าย
เกม แอป และอื่นๆ ช่องค้นหา แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ทุก เกมและอื่นๆ ช่องค้นหาเนาะ เคาะเข้าไปครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายช่องค้นหากำลังแก้ไข เกม แอป และอื่นๆ หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
อ่ะทีนี้เราก็พิมพ์คำว่า zoom
สะกดยังไงคะครู
z z หรือตัว z นะครับ o o m z หรือตัว z นะครับ o o m
Z
C ก็คือ Z นั่นเองนะคะ
อ่า z
O สองตัวใช่ไหมคะครู
อ่า o สองตัวครับ
I O
แล้วก็ตัว
O
M นะคะ M มอม้าเนาะ
m มอม้า
M.
อ่า แล้วก็ไปที่ไหนต่อคะ
อ่า เสร็จแล้วก็ ปัดไปที่คำว่า search ค้นหานั่นเอง
ซูม ช่องค้นหา แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ครับ
อ่า
ซูม คลาวด์ มีทิ้ง ธุรกิจ สี่ดาวครึ่ง การจัดอันดับ
นี่
เก้าสิบเอ็ด เค จำนวน ปุ่ม
ค่ะ
อืม ไปต่อไปครับ
ค่ะ
ปุ่ม
ไปอีก
ซูม คลาวด์ รับปุ่ม
ไปอีก อ่า เราจะเจอคำว่ารับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดตรงนี้ก็คือเราก็จะเริ่มดาวน์โหลด อ่า ลองดูครับ
ซูมคลาวรับปุ่ม
ก็กดไปตรงที่รับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุรับปุ่มกำลังโหลด App Store ไม่ให้เลือก ปุ่ม
อือฮึ
ยกเลิก ปุ่ม Zoom Cloud Meeting Zoom แอป
แล้วต่อไป
บัญชีบินเซ็นเตอร์ซิงยูรี่ at gmail จุด com ติดตั้ง ปุ่ม
อ่า ติดตั้งปุ่ม
ติดตั้ง ปุ่ม ติดเสร็จสิ้น
นั่นแหละครับ
App Store Zoom ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ครับ
Zoom Cloud มีเปิด ปุ่ม
อ่า พอเขาโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงที่เราโหลดเมื่อกี้จะกลายเป็นเปิดนะครับ เราเคาะเข้าไปได้เลย
ซูมเปิด ปุ่ม เปิด Zoom Start Meeting
ตอนนี้ขั้นตอนในการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือการสมัครใช้งาน อืม ผอ.ได้สมัครไว้หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ รอครูสอนนี่แหละค่ะครู
อ้าว ถ้างั้นเราก็เริ่มสมัครกันเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ลอง
Start or join video meeting on the go Join meeting ปุ่ม
Join the meeting อันนี้ปุ่มนี้เอาไว้สำหรับการเข้าประชุม
Sign up ปุ่ม
Sign up นี่ไง เจอแล้ว Sign up เอาไว้สำหรับการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ ต่อจาก Sign up ก็จะเป็น
Sign in ปุ่ม
Sign in นะครับ Sign in คือเมื่อเราเรามีบัญชีแล้วเราเข้าทางนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีบัญชีเนาะครับเนาะ แล้วเราปัดย้อนมาที่
Sign in ปุ่ม
Sign up
Sign up ปุ่ม
ไปที่ Sign up นะคะ
ครับ Sign up
Sign in Sign up ปุ่ม Sign up Cancel ปุ่ม
เอาละ
For verification please confirm your date of birth ยี่สิบหก September สองพันห้าร้อยหก This data will not be stored.
อ่าทีนี้
Confirm ปุ่ม This data will not be stored.
เขา บอกว่าถ้าเราจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เราต้องยืนยันวันเดือนปีเกิด
อันนี้ต้องเติมยังไงนะคะครู
อ้าว ปัดต่อไปก่อนครับ
Confirm ปุ่ม
ก่อนเลยไปอีกครับ
หก เลือกอยู่ ตัวเลือกรายการสามารถปรับได้หกจากสิบสอง
อ่า เราเริ่มตรงยี่สิบหกก่อนก็คือวันที่นะครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า
ก็เลือกเลือกยี่สิบหกเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหมครับ ใช่ครับ ระบบบอกว่า ยี่สิบหก
ยี่สิบหก เลือกอยู่ตัวเลือกรายการสามารถปรับได้หกจาก
พอเราเคาะปุ๊บเราก็ใช้นิ้วเดียวเขี่ย
สิบสอง
ใช้นิ้วเดียวเขี่ยลงมา
เขียน เขียนลงมาใช่ไหมคะครู
ครับผม
ยี่สิบห้า หกจาก สิบสอง เลือกอยู่
นะครับ วันที่ลงแล้ว เราเขี่ยลงไปตามวันที่ของเรา
ยี่สิบสี่ หกจาก สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสิบเก้าสิบแปด
คืออันนี้คือเป็นวันวันวันเดือนปีเกิดใช่ไหมคะ
สิบเจ็ดหกจาก สิบสองสิบหกหกจาก สิบสองเลือกอยู่
ใช่ครับวันเดือนปีเกิดครับ
สิบห้า สิบสี่ หกจาก สิบสองสิบสาม
อ่ะสมมติเราเอาเป็นวันที่
หกจาก สิบสองเลือกอยู่
อ้าวเดี๋ยวเอาเป็นวันวันวันเกิดของศูนย์แล้วกันเนาะวัน
สิบสี่
ครับ
ที่
สิบสามสิบสองหกจากสิบ
วันเกิดของศูนย์ใช่ครับ
สองเมษายนนะคะ
สิบเอ็ดหกจากสิบ เก้า หกจากสิบสอง แปด เจ็ด หก หก หกจากห้า สี่ สาม สองหกจากสิบ
อ่า
อ่า วันที่
นี่ค่ะ
สองเลือกอยู่
สอง
ค่ะ
ตัวเลือกรายการ สามารถปรับได้หกจากสิบสอง
ครับแล้วก็ปัดขวาต่อไป
September เลือกอยู่ ตัวเลือก
อ๋อ
เดือน
รายการ สามารถปรับได้ยี่สิบสองจากสามสิบ
September คือเดือนกันยายนนะคะ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ครับผมกันยา
ทีนี้
หรือลงเพื่อปรับค่า
เราจะเลือกเดือนเมษายนหรือเลือกเดือนต่างๆอันนี้
แล้วก็
คือ
ปัดขึ้นเขี่ยขึ้นเขี่ยลงใช้
September เลือกอยู่
เขียนขึ้นเขียน
นิ้วเดียว
ตัวเลือกรายการ
ลงนะคะ
ใช่ครับ
สามารถ August ยี่สิบสองจากสามสิบ เลือก September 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 August ยี่สิบสอง July ยี่สิบ June ยี่ May April ยี่สิบสองจากสามสิบเลือกอยู่
อันนี้เพิ่นว่าศูนย์เกิดในเดือนเมษายนก็เลยต้องเลือกคำว่า April April แปลว่าเดือนเมษานะคะ
May ยี่สิบ
ครับผม
April ยี่สิบสองจาก April เลือกอยู่
อ่า
ตัวเลือกรายการ
แล้วก็
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปัดขวาต่อไป
บี เลือกอยู่ ตัวเลือกรายการ
ก็
สามารถปรับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปี
บี สองพันห้า สองพัน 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 สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บี สองพันห้าร้อยห้า สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บี สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บี เลือกอยู่ สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บี เลือกอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บี เลือกอยู่ ตัวเลือกรายการ
อ่า
สามารถปรับได้
พอเราปรับวันเดือนปีเสร็จแล้ว
เลือกอยู่ตัวเลือกรายการสามารถปรับได้
ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่คำว่า confirm
Data will not confirm ปุ่ม
นะครับ เคาะเข้าไปเลย
ยี่สิบหกเลือกอยู่ Confirm ปุ่ม Confirm In progress
ทีนี้พอเรา confirm ไปแล้วเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมาหน้านี้ โอเค
ช่องป้อนข้อความ
เราก็ต้องกรอกอีเมลไปก่อนใช่ไหมคะครู
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ใช่ครับผม
First name ช่องป้อน Email address ช่องป้อนข้อความ
อ่า email address
แต่สองครั้งเพื่อแก้ช่องป้อนข้อความ
B L I N D C E N T E R S I N G B U R I
At
G M A I L
Period.
C O M.
อันนี้ก็กรอกอีเมลเสร็จแล้วนะคะ
ครับผม ของท่านอื่นนะครับ ก็กรอกอีเมลของตัวเองลงไปได้เลยในช่องนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม พอกรอกเสร็จปุ๊บ
ช่องป้อนข้อความ กำลัง คลีเทค ปุ่ม First name ช่องป้อนข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
First name ค่ะครู
อ่า ตรง first name ก็คือใส่ชื่อเรา
First name ก็คือ ค่ะ
เคาะเข้าไป เลย
Last name First name ช่องป้อนข้อความ
จะเป็นชื่ออะไรบ้างคะครูชื่อจริง
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ไทยก็ได้อังกฤษก็ได้
ชื่อเล่นได้ไหมคะ อ๋อไทยก็ได้อังกฤษก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
Space.
ดิกเทคเน็ตคีย์บอร์ด ภาษ
Numbers.
เน็ตคีย์บอร์ด ภาษาไทย สุ สระอู น ย การัน ค น ต สระอา บต ด ส สระอิ น ห การัน บสระอุ ร สระอี
โอเค แล้วก็จะไปเป็น last name ใช่ไหมคะ
Last name ครับ
บินเซนเตอร์ซิงบิยุช่องป้อนข้อความ คลีเทค last name ช่องป้อนข้อความ by signing up last name ช่องป้อนข้อความ
last name ก็คือ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัดส
นามสกุล
นามสกุลครับ
สสระอิงอหอการันบสระอุ รอ สระอี
อ้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กรอกไปสามช่อง
อ่า ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปครับ ปัดต่อไป
รอ บินเซนเตอร์ซิงบิยูรีแอดศูนย์ช่องคลี by signing up I agree to the privacy statement ลิงวน Term of ลิง Service ลิง Sign up ปุ่ม
ก็คือไปที่
Service ลิง
sign up เลยไหมคะครู
ครับผม
Sign up ปุ่ม
ก็ให้กดไปที่ sign up เลยนะคะ
Sign up
ครับ
In progress Close ปุ่ม
อ่า
ก็
ทีนี้ลองปัดต่อไปครับ
ค่ะ
ข้อความเขาจะขึ้นมาให้ อ่าน
Activation email close Activation email send
Activation email
send
Send หมายความว่า เขาได้ส่งอีเมลไปที่ เขาส่งอีเมลไปให้เราแล้ว เราก็ต้องไปยืนยันในอีเมลของเรา
โดยที่เราไปที่อีเมลของเราใช่ไหมคะครู
ถูกต้องครับ
ก็คือ
ไปเปิด
เราก็คือออกจากออกจากแอปนี้ก่อน
อีเมลขึ้นมา
FaceTime ไม่ได้รับด็อกเพลงข้อความซาฟ
แล้วก็ไปที่อีเมลใช่ไหมคะ
ครับผม
โทรศัพท์ หน้าที่ การตั้ง wallet นาฬิกา เมล กล้อง เมล ไม่ได้อ่านหนึ่งอี
ไป ไปที่เมลนะคะครู
เมลกล่องเมล
ครับผม
แล้วก็
ปุ่มย้อนกลับ แก้ไข ปุ่ม
อ่า
กล่องเมล ปุ่มย้อนกลับ กล่องเมล ฉบับ ส่งแล้ว ขยะ ถังขยะ ขยะส่งแล้วฉบับร่าง
บนสุดเลยครับ
วี ไอ พี กล้องเข้า ไม่ได้อ่านสองข้อความ ไม่ได้อ่าน Zoom Please up ไม่ได้อ่าน Apple ไล่ไม่ได้อ่าน
แน่ซูม
Zoom Please activate your Zoom account สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาไม่ไม่
โอเค ก็คือ
ครับเขาบอก please activate your Zoom account
ได้อ่าน Zoom Please activate your Zoom account สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที To
ค่ะก็เข้าไปที่หัวข้อนี้เลยใช่ไหมคะครู
เข้าไปใน หัวข้อนี้ครับ
activate your account เลือกอยู่
ค่ะ
ไม่ได้อ่าน Will Bin Center Sing Yuri at gmail com To activate your account, please click on the button below to verify your email address. When activated, you have full access to Zoom meeting และแชทแถบเครื่องมือ เก็บถาวร
โปรแกรม
ปุ่ม
ตัวแอปพลิเคชันให้เรายืนยันว่าเราใช้อีเมลนี้จริง โดยการกดปุ่ม activate
Your receiving แถบเครื่องมือ เก็บถาวร ปุ่ม
ยังไม่
Activate account ลิง
นี
ตรงตรงนี้
ลิง่หรือลงเพื่อเลือก
activate
ปา
การทำงานแบบกำหนด
account
ก็คือว่าพอเรามาเข้ามาที่เมลแล้ว
เองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วให้เรามาที่
ครับ activate account
activate account ใช่ไหมคะ
เส้นขั้น Activate account ลิง
ก็คือลิงก์กดลิงก์ไปได้เลยใช่ไหมคะครู
Safari ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
ใช่ครับ กดลิงก์ไปได้เลย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงาน
First name, text field.
เขาก็จะขึ้นชื่อ
Use the rotor to access.
คือเขาจะทวนให้เรามีชื่อ มีนามสกุล
Last name. Text field.
ครับ
Use the password. Secure text field.
Password อ่า ตรง นี้แหละเราต้อง
Confirm password.
กรอก
Sec password. Text field. Zoom logo.
อ๋อ
Link. Image.
แล้วกรอกแค่ Password กับ
First name. Text field.
Confirm Password
Use the rotor to access.
อ๋อค่ะ
Last name.
password นี่ เราจะตั้งต้องตั้งยังไงคะครูพูดถึง
Text field. Use the password. Secure text field.
ตั้งตาม
Password must.
ลักษณะการ Password สมัย
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
Password.
ใหม่เนี่ย ครับก็คือมีตัวใหญ่
Secure text field is editing. Insertion point at start.
ค่ะ
อย่างน้อยหนึ่งตัว
แป้นพิมพ์ถัดไป
มีตัวเลข
ไป
มีตัวเล็ก
วแป้นพิมพ์ถัดตัวเลข ลบ ตัวเลข แป้นพิมพ์ถัดไป แป้นพิมพ์ถัดไป
ก็คือ
ภาษาไทย
จะจะต้องกี่ตัวขึ้นไปคะถ้าถ้าเป็น password
ตั้งแต่แปด ตัวอักษรขึ้นไปครับ
เป็นแปดตัวขึ้นไปเนาะ
N
แล้วก็มีการผสมผสาน ระหว่างตัวใหญ่ตัวเล็ก
November C K
แล้วก็ตัวเลข
U Delete K
Cap S I N G two zero one two.
อ่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
password
ทีนี้ปัดไปอีกช่องหนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ
อ่า
Password. Secure text field is editing. eight. Insertion point at start.
อ่า อัน นี้กรอกแล้ว
Confirm password.
อ๋อ
Secure text field.
ก็คือต้องมา
อ่า
ที่
Use the
confirm password
confirm password ใช่ไหมคะ
rotor to access.
ใช่ครับ
Confirm password. Secure text field. Confirm password. Terms of service. Link. Colon select this option if you are signing. Confirm password. Secure text field. Use the rotor to act.
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด F
ก็คือใส่ password เดิมที่
Foxtrot
ใส่ password เดิม
ที่เราตั้งไว้เมื่อช่องที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ให้ตรงกัน
H Sierra India November Tau สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง
เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือทั้งสองช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า อ่า ต่อไปนะครับ พอเรากรอกเสร็จ
ค่ะ
สอง ช่อง แล้วก็มาที่ continue ครับ
ค่ะ
Colon continue. Button.
Continue
อ่า
เตือน คุณต้องการที่จะบันทึกรหัสผ่านนี้เพื่อใช้กับแอปและเว็บไซต์หรือไม่
Email address.
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้นะคะ
ครับผม
Add another email. Recapture requires very privacy. Link.
ไม่ใช่ตอนนี้
อ่าไม่ใช่ตอนนี้
ไม่เลยสำหรับเว็บไซต์นี้ปุ่ม
ก็ไปที่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะครู
ครับผม
ไม่ใช่ตอนนี้ ปุ่ม Safari ที่อยู่ อาร์ ศูนย์ ห้า เว็บ ซูม อาร์ การเชื่อมต่อปลอดภัย และยืนยันผ่าน แต่สองครั้งเพื่อแสดงตัวควบคุม
เรียบร้อย
นี้คือเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้ง
เสร็จแล้ว การติดตั้ง
และ
ใช่ครับ
ลงทะเบียนในการใช้ใช่ไหมคะครู
ติดตั้งเรียบร้อยสมัครแล้ว
สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะใน
ครับผม
ตอนหน้าจะพบกับอะไรดีคะครูที่ครูจะมาอธิบายให้สมาชิกฟังนะคะ
เราติดตั้งแล้วเราก็ต้องเข้าใช้งาน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะมาพบกับการใช้งานนะคะในคลิปหน้านะคะวันนี้นะคะก็ทางศูนย์ก็ขอขอบพระคุณครูก๊อกเป็นอย่างมากเลยนะคะแหม
ครับ ครับผม ยินดีรับใช้ครับ
ที่เองก็ ได้มีความรู้ด้วยนะคะเกี่ยวกับการลงทะเบียนวิธีการใช้แอป Zoom นะคะในคลิปหน้านั้นนะคะก็คอยติดตามกันนะคะสมาชิกว่าทางศูนย์จะมีคลิปนะคะเกี่ยวกับ วิธีการใช้งาน Zoom อย่างไรนะคะ แล้วพบกันเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีปุ่มอยู่เป็นร้อยมีปุ่มอยู่เป็นล้านผู้คนสร้างสรรค์กันมากมาย จนใครสักคนนั้นจะสั่นให้โลกไว้ก็กดปุ่มได้แค่อึดใจ